วันนี้พวกเรารวมทุนของพี่ไอ้ 2,000 บาทนะคือทำความดีลุงมาจากพัทลุงมองไม่เห็น
สกิดข่าว9เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
จ้า
ลุงพี่ไอ้ให้ตังค์ลุง
ครับ
2,000 บาท
สวัสดีครับขอบุญรักษาพระคุ้มครองนะครับ
คุณครับ
ขอให้ขายดีขายดีครับ
ครับ
ก็คือ
ครับ
ลุงนั่งรถไฟมาเพื่อที่จะมาผัดน้ำพริกอยากเรียนน้ำพริกแต่พี่ยาบอกว่าลุงไม่ต้องผัด ลุงเอาพี่ยาทั้งหมดคนในตลาดรวมแล้วได้ 12,500 บาท ให้ส่งน้ำพริกให้ลุงกับลำไย10 กิโล เอาบ้านเลขที่แล้วแพ็คของส่งให้ลุงเลยนะ
โอเค
เพราะว่าถ้าลุงถือเงินนี้กลับบ้านลุงไม่น่าจะถึงบ้าน
โอเค
ก็เลยลุงเป็นคนขายของอยู่แล้วลุงอยากขายน้ำพริก ลุงจะเอาไปขายที่พัทลุง
อ่า พี่ยาให้น้ำพริกกี่กระปุก
ทั้งหมดเงิน 11,500 บาทลำไย10 โลที่เหลือเป็นน้ำพริกหมดเลยแล้วก็แถมป้ายให้ลุงไปด้วยนะพี่ไอ้เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ดีเราได้ร่วมกันกับแม่ค้าพ่อค้าได้เงินจำนวน 12,500 บาทให้พี่ไอ้แพ็คน้ำพริกทั้งหมด ถ้าลำไย 3,500 บาทใช่ไหมที่เหลือเป็นน้ำพริกหมดเลยนะ
ค่ะโอเค
พี่ไอ้แพ็ควันนี้เลยนะพรุ่งวันนี้ลุงเดินทางกลับบ้านวันมะรืนลุงน่าจะได้ขาย
เดี๋ยวพิมพ์ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรของใครพิมพ์มา
ก็เดี๋ยวของลุงเดี๋ยวให้พี่อูส่งไปให้นะ
ให้หน่อยครับโอเค
ส่งให้ลุงก่อนนะลุงจะได้รีบไปขายเนาะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะจัดการ
ตังอยู่กับพี่ยาแล้วนะ
โอเครับทราบ
ให้พี่ไอ้รับส่วนบุญคือผลบุญในวันนี้ขอให้พี่ไอ้รับด้วยนะ 2,000 บาทเงินพี่ไอ้อะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะขอให้พี่ไอ้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะบ๊ายบายโอเค
จ้าไปให้พี่ไอ้ คลิปนานแล้วที่เราช่วยกันบริจาคเงินในโรงงานเนี่ยเหมือนพวกแม่ค้าพ่อค้า ช่วยกันบริจาคเงินในโรงงานเงินให้ลุงตาบอดเขามาเขาบอกว่าเขาจะมาขอ ให้พี่ยาสอนผัดน้ำพริกพี่ยาก็เลยคิดว่าถ้าเขามองไม่เห็นแล้วเราจะสอนยังไงมันน่าจะยาก พี่ยากับพี่เอกก็เลยรวมตัวกัน ถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในโรงงานหรือซัพพลายเออร์เนี่ยว่า มีความคิดเห็นดังยังไงที่จะช่วยเคสนี้ เพราะว่าพี่ยาคิดว่าการช่วยเหลือกันนะเป็นสิ่งที่ดีในบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหรือซัพพลายเออร์ในโรงงานเขาก็ช่วยกันบริจาคกันมาก็ได้เงิน10,000 กว่าบาทตัวพี่ยาก็บริจาคไปด้วยไม่ใช่ว่าไม่ได้ให้ตัวพี่ยาก็ให้ 2,000 บาทไม่ได้ว่าไม่ให้ แล้วการที่พี่ยาทำไมถึง ไม่ให้เงินเขาไปหมดล่ะพี่ยาคิดว่า ลุงน่ะเขามาขออาชีพการให้อาชีพน่ะ มันเป็นสิ่งที่ให้ที่ยั่งยืนก็คือถ้าเขาได้ขายน้ำพริกขายน้ำลำไยเขาบอกเขาอยากต้มน้ำลำไยขายเราก็เลยส่งน้ำลำไยให้เขาไปเพราะเขามาคนเดียวแล้วเขามองไม่เห็นถ้าเขาซื้อของไปพลุงพลังเนี่ยเขาจะลำบาก เราก็เลยส่งพัสดุไปให้เขาถึงบ้านแล้วก็ ให้เงินค่ารถลุงไปอีก1,000 กว่าบาทค่ารถน่ะและพี่ยาคิดว่าถ้าเกิดลุงเนี่ยเขาไปขายน้ำพริกได้ ที่พัทลุงอะเนาะเขาก็มีอาชีพต่อไปเขาโดยที่การเราไม่ต้องไปช่วยเหลือเงินเขาแล้ว คิดแค่นี้เลยไม่ได้อยากให้คนอื่นมาซื้อให้ไม่ได้อยากเอาทุนแม่ค้ามาเพื่อให้ตัวเองเป็นนักบุญ เพราะตัวพี่ญาเองไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นนักบุญ พี่ญาเป็นคนให้อาชีพคนอื่นอยากให้ทุกคนยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแต่ถ้าเราให้อาชีพเนี่ยเป็นการให้ที่ยั่งยืนและเป็นการให้ที่สิ้นสุดคือให้เขาไปต่อยอดได้ด้วยการเป็นพ่อค้าขายของเพราะเราประสบความสำเร็จมาจากการเป็นแม่ค้าขายของ พี่ญาพูดเสมอว่าคนไหนที่มาขอเงินน่ะพี่ญาจะไม่ให้จะให้อาชีพเท่านั้นแต่เคสที่ให้เงินมันก็มีมันเป็นเคสที่แบบว่าที่ ช่วยแบบเร่งด่วนอะไรแบบนี้มันก็มี